กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายกันมื้อนี้วันพุธนะคะเฮาสิมากิน เมนูอาหารเช้าถามว่ากินเบิดบ่บ่ค่ะ อยากมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีอ่าเป็นเพื่อนนำกันนะคะมื้อนี้รินได้ต้มเส้นนะคะ เป็นต้มเส้นแบบง่ายๆบ่มีหยังหลายค่ะก็มีไข่มีหอม มีเอ่อสเต็กหมูนิดนึงค่ะ สดฮ้อนๆกับบรรยากาศฤดูใบใบไม้ร่วงนะคะ อันสั่งไมค์มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไมค์ยังบ่ทันได้มาพอ
Power on.
Power on.
Bluetooth.
Bluetooth ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> โอเคอยู่ค่ะ โอเคอยู่ ไมค์อันปกติเฮาอันก็สิสั่งไมค์มาเนาะ มันก็ยังบ่ทันได้อันมามาเทีย เพราะว่ากะเบิ่งท่านชาว YouTube หลายท่านนะคะ เขาก็สิมีไมค์ติดตัวอีฉันก็อยากจะมีบ้างนะคะ แบบว่ายามซดซุปยามกินหยังก็สิเป็น จังซี่ล่ะค่ะ ขอใส่ไมค์นี่ก่อนกับอันก็บ่ว่ากันนะคะ ได้ยินบ่คะ มันเป็นคือไมค์อันนั้นบ่โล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  <laughs> โอ้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมากินกันเลยนะคะก็สิบ่ได้ละค่ะก็สิบ่ได้อืมเดี๋ยวปิดก่อนนะคะ
Power off.
Power on ว่าซ่าน Power on อืมมากินกันเลยค่ะ เอ่อบรรยากาศอยู่เมืองนอกนะคะ เอ่อช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง มันก็สิเป็นแดด เอ่อส่องต้นไม้อิหยังก็สิเริ่มร่วง แล้วก็สิมีสีส้ม สีแดง มีหลายสีเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามมากค่ะ <coughs> อากาศก็จะเริ่มหนาวลง เย็นลงแต่ถามว่าเย็นลงหลายบ่บ่พอเป็นสีแบบว่าอบอุ่นใจค่ะนะคะ มากินกันเลยนะคะ <coughs> มาค่ะ มากินข้าวนำกันนะคะ เบิ่งเส้นนะคะอู้ฮ้อนนะคะพี่น้อง อืมกระแดะใส่ไม้ตะเขียบนะคะ ไม้ตะเขียบนี่ใส่ก็ใส่บ่ถนัดดอกค่ะ อันส้อมนี่สิถนัดอยู่แต่ว่าอยากแบบ อยากกินให้มันคือจั่งคนจีน อยากอยากกินให้มันได้คือเขาเห็นเขากินแหม <coughs> เห็นเขากินแล้วเขาก็ดูดดูดเส้นจั่งซี้แหมค่ะอืมสิดูดได้คือเขาบ่บุเดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่มดูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งกันนะคะเดี๋ยวกินแบบธรรมดาก่อนนะคะ อันคันไปดูดคือเขานี่มันสิฮ้อนโพดเดี๋ยวมันสิลวกปากค่ะพี่น้องอืมแซ่บซดน้ำ อ่าว้าว ไม่แห้งค่ะ ว้าว โอ้แซ่บค่ะแซ่บหลาย อืม ได้ feel ค่ะ ได้ feel feel แบบเออแบบตื่นเช้ามามีอะไรอยู่ในท้องร้อนๆ รู้สึกว่า มีแฮงท้องค่ะ อืม อ่า ว้า มาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่มีหมู่กินข้าว มาอัน มากินข้าวนำกันเด้อ กดมาเป็นเพื่อนกัน มาบังมานั่งเบิ่งอีฉันกินข้าวมาหาหมู่กินข้าวอีฉันก็สิไปนั่งนั่งอยู่ในมือถือของคุณนะคะ <laughs> เป็นสิ่งที่ดิฉันทำมาหมดแล้วนะคะ อันนี้คือ อัน เวลาแบบว่า เซ็งเหงาสิกินข้าวนั่งกินข้าวผู้เดียวก็สิหาเพื่อนๆซองนั้นซองนี้มานั่งกินข้าวนำหมู่อืมได้ feel อร่อยนะคะ อืม เออแซ่บมันเป็นแบบนัวๆ เดี๋ยวมาลองกินคือคนจีนเบิ่งดูบัดที่นี่ รินมากๆเลยแบบยำคนจีนเขาดูดเส้นนะ โอ้เขาดูดเส้นนะ ไปร้านอาหารไปเห็นเขาดูดเส้นไหม เดี๋ยวเบิ่งเขาปาดเป็นตาแซ่บแท้เอาเอาเอาคือเขาจักบาทกันเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะมันสิได้บ่เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เป่าก่อนเขาสิเป่าก่อนบ่เป่าว่าอ่ะเดี๋ยวเป่าก่อนคันบ่เป่าเดี๋ยวมันสิลุอันเนาะมันสิอัน มันสิลวกปาก โอ้ อืม โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอีกกัน อ๋อ อืม โอ้โอ้ฮอดลวกลวกลวกปาก อืม เอาไปได้ค่ะไปได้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 โอ้ ไปได้ค่ะ โอ้ ขอคารวะตาเจียเห่าขอคารวะคนจีน เอาไปได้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 พี่น้อง เอาไปได้ไปได้ตัวเอาลวกปาก <laughs> โอ้ขอกินแบบธรรมดาแล้วค่ะขอกินแบบธรรมดานะคะเว้ยลวกปาก อืม บ่ไหวบ่ไหว โอ้คนจีนเขากินจั่งใดเนาะ ประเภทนี้เขาเนาะไปกินคือเขาบ่ได้ลวกปาก อืม อืม แซ่บค่ะแพ่มาแม่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่เมืองนอกมันก็เริ่มอากาศหนาวลงนะคะ เย็นลงนะคะ โอ้ย ได้หยังกินน้อ ไม่กินน้ำกันนะคะ ต้มเส้น ต้มเส้น กินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากิน ลิ้นกินบ่เบิดดอก ก็สิได้ละอ่าไปห่อข้าวนำห่อข้าวไปเฮ็ดงานนำก็อยากมาทักทายเนาะวันวันพุธ อืม เม้ามอยกัน สังบักหอย อืม มามอยกันเว้าไปเว้ามาก็สิมาเว้าเรื่องการเฮ็ดงานนำฝรั่งนะคะ เอ่อ เฮ็ดงานนำฝรั่งเนี่ย จริงจังมากนะคะ ประเทศเยอรมัน หลายสัญชาติเขามาเฮ็ดงานนำกัน ก็บ่ขอบอกนะคะว่าเฮ็ดงานหยังเพราะว่าอ่า ถ้าหัวหน้าหรือว่าผู้ใดเปิดมาจั่งซี้เดี๋ยวมันเอ่อเขาบ่ให้เอาองค์กรอิหยังอ่ามาเว้านะคะ มันเป็นข้อมูล เอ่อขอปิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นอ่ามันเป็นกฎกฎเหล็กของเขานะคะก็เฮ็ดอ่าก็สิเว้าแค่ว่าเฮ็ดงานนำฝรั่งนี่โอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเด้อค่ะพี่น้องใช้จนคุ้มนะเฮ็ดงานนี่แบบปัดโธ่เฮ็ดนำฝรั่งซีเรียสก็สะพอยามเขาไปประเทศไทยว่าซั่นพู้น มันซีเรียสคักหลายมันหัวสิระเบิด มันเฮ็ดงานจริงจังเฮ็ดคักเฮ็ดแน่พู้นมันไปประเทศไทยมันไปลันลาก็บ่ว่าเขาดอกค่ะ เฮ็ดงานนำกันด่ากัน <laughs> ด่ากัน เป็นตาซังคือหยังนี่ ประเทศไทยเฮ็ดงานนำกัน เขาบ่ได้ด่ากันจั่งซี้โอ้ประเทศเยอรมันคันเฮ็ดงานบ่ได้ดังใจมัน ไม่ มันด่าแบบว่า เอ่อ อีดากก็ว่าก็มี Arsch ก็ว่าก็มีเอ้าป๊าด อืม เขาเขาเขาด่าอีหลีนะคะ เขาบ่ได้เกรงใจเด้ว่าอันคุณสิสวยเลิศเลอมาจากใดคันเฮ็ดงานนำเขาอันเฮ็ดแล้วบ่เป็นตาสิแตกน่ะ เขาแบบว่า Arsch fuck เขาก็ว่า เอ่อเขาก็ว่า Scheiße เขาก็ว่าเลยเด้ อืม ประเทศเขานี่แบบ ว้าว ซึ่งถามว่าตอนเฮ็ดใหม่ๆนี่ก็แบบตกใจเฮ็ดไปเฮ็ดมากูก็ fuck คือกันแล้ว <laughs> เอามึงพากูเว้าเด้ <laughs> มึงพากูเว้าแหมมึงด่ากูฝ่ายเดียวกูกูถูกด่ามาหลายแล้วกูก็ด่ากลับคืนกูก็ว่า fuck กูก็ว่า Scheiße กูก็ว่ากูว่ากูก็ว่า Scheiße กูก็ว่ากูก็ว่าขี้กูนี่คือกันแล้วว่ามึงว่าขี้กูก็ว่าขี้คือกันแล้วอืมนั่นล่ะเฮ็ดงานนำคนนำฝรั่งมันเป็นเรื่องง่ายมันเป็นตาซังแต่ว่าเป็นตาซังเขาก็บ่เป็นหยังดอกเขามาหาอ่าอาศัยเนาะหาเหตุการณ์เฮ็ดงาน เพื่อครอบครัวเฮาเนาะพี่น้องอืมเม้ามอยกันนะคะคิดไปคิดมาก็คิดถึงเห็นคนไทย ที่ไปอิสราเอลโอ้ยมาเหลีย <coughs> ข้าพเจ้าเลียตนเขาเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนะแรงงานคนไทย มีแต่คนอีสาน เขาก็อยากให้ครอบครัวเขาอยู่เย็นเป็นสุข อุดมสมบูรณ์บ้านเฮามันก็บ่หากันพอส่ำนั้นเนาะหาเช้ากินค่ำคาบละสามร้อยซื้อน้ำปลาซื้อผงชูรสซื้อแนวอยากแนวกินพัดว่าเบิดแล้วลูกก็ขอมันสิเหลือหยังแม่นบ่ล่ะเขาก็ดันด้นไป โอ้ยก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่เสียชีวิตบางคนรอดก็โอ้พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆคุณพารักษาเธอเออตะเลียตนข้าพเจ้าตะเลียตน <coughs> Power on ก่อน
Power on.
เดี๋ยว
Bluetooth.
เดี๋ยวเอาเอาค้างไว้นี่มันสิเป็นจั่งใดเนาะค้างไว้นี่ฮัลโหลฮัลโหล <coughs> มันสิคือไมค์บ่ไมค์บ่ทันได้มานะคะพี่น้องคันไมค์มานำใดเดี๋ยวอันจะมาอัน <laughs> จะมา test ให้ฟังนะคะบ่คือ <coughs> บ่คือค่ะต้องเอามาใกล้ๆปากอืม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 เออรู้อืมบ่ได้ยินหามนี่
Power off.
เศร้าใส่ <coughs> แต่ได้โตนคนไทยนะคะอืมเบิ่งคลิปเขาเจ้าซอยเหลือกันโอ้ยก็แม่นค่ะข้าพเจ้าไปอยู่หม้องนั้นเนาะโอ้ยกูก็สิตักสิตายจักสิย่างคือกันแล้วเนาะโอ้ยคือแทนเขาแปลว่าเลียโตนน่ะฆ่ากันให้แตกมึงดูคนสมัยซุมื้อนี้เนาะโอ้ยเครียดกันแน่โอ้ยนั่นเฮียแล้วโอ้ยคนคนสมัยซุมื้อนี้เนาะค่ะน่ากลัวเฮ้ยเครียดใส่กันแน่ก็เอากันโลดเนาะโอ้น่ากลัวมันสมัยโลกาไหวหวั่นเนาะค่ะอืม จางมันเถอะค่ะ มาค่ะ ผ่านพ้นไปแล้ว มาซดนำกันนะคะ อืม โอ้ย ไข่มีแต่ไข่ เอาละค่ะเพื่อนแม่พี่น้อง ทักทายกันเนาะ วันอ่าพุธ สิพุธ สิมื้อใดก็ซ่าง ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคน ปัจจุบันคือปัจจุบันอดีตช่างมันเราจะเอ่อเราจะ concentrate แค่ปัจจุบันนะคะทำให้ดีที่สุดนะคะ กะ ผู้ใดบ่มีหมู่กินข้าวอย่าลืมกดช่องของนาริน เอานารินไปนั่งอยู่ในจอแล้วมาจอยมากินข้าวนำกันนะคะ มีหยังก็แชร์กัน มีสิ่งดีๆก็แบ่งปันกันนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้กำลังใจคนที่กำลังฝึกหัดทำคลิป จะมีประโยชน์หรือว่ามีประโยชน์หรือว่าอิหยังก็ซ่างมาจอยกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า <coughs> สิได้เฮ็ดคลิปออกมาแล้วก็พัฒนาตัวเอง ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมคลิปที่สนุกสนาน enjoy ไปนำกันนะคะนารินขอให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็คนไทยอยู่ทางอิสราเอลคุณพระคุณเจ้ารักษาแล้วก็ขอให้ <coughs> มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสมดังใจปอง ลินคิดว่าทำดีต้องได้ดีล่ะ เอ้าทำดีต้องได้ดี <coughs> ทำซัวมันยังได้ซัวเลย เพราะฉะนั้นแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเขามาให้กำลังแรงใจ เพื่อสิได้มีประสิทธิภาพ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปแล้ว